สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดสังขละบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ตลาดเช้านะครับตลาดสด ในอำเภอสังขละบุรีครับ ก็จะมีของพื้นบ้านนะครับสินค้าเกษตรมาขายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งพืชผักต่างๆครับ เนี่ยฮะ
เอาปูดามปะจ้าปูดาม
จะมีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้จะเป็นดอกไม้พืชผักต่างๆนะครับ มีพริกขี้หนูสวนมีหน่อไม้ มันจะเป็นเผือกครับคุณผู้ชม ผักกูดก็มีฮะผักกูดอันนี้อร่อยครับผมชอบกินมากผักกูด ลูกมะตาดครับอันนี้ จะเป็นลูกมะตาด
ไม่ใช้ถ้างั้นก็อยู่ไป
ร้านนี้จะเป็นร้านขาย ขนมนะครับแล้วก็เป็นพวก แกงต่างๆ สินค้าพื้นบ้านครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นผักหวานนะฮะผักหวาน น่าจะเป็นผักหวานบ้าน พริกขี้หนูสวนนะครับมีพริกขี้หนูสวนแล้วก็จะเป็นถั่วแขกนะฮะ มะเขือเทศ ก็ไปครับ นี่ฮะพริกขี้หนูสวนครับ มันจะเป็นขนมนะครับ
วันนี้กันละนะ
ก็เป็นตลาดเล็กๆนะครับคุณผู้ชมตลาดไม่ได้ใหญ่มากครับผมอ่า อยู่ในตัวเมืองสังขละบุรีนะครับก็เป็นจุดเดียวกับที่มันเป็นที่จะเป็นถนนคนเดินตอนเย็น นะครับ
ไม่ไหวอ่ะเอารถเข็นมาด้วยนะ
<laughs>
บอยไปรับพี่อ้อนหน่อย
เข้ามาด้านในตลาดนะครับ ก็จะเป็น แผงขายของสดนะครับ
ใช่ป่ะให้พี่อ้อนล็อกให้อ่ะเอาลูกให้
อ่า ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูนะครับเขียงหมูเป็นไข่ไก่ไข่เป็ด อ่า ตรงนี้จะเป็นเนื้อวัวครับ นะครับแล้วก็จะเป็นไก่สดนะครับไก่สดหัวหมู นะฮะ อันนี้เป็นปลาสดครับโอ้ตัวใหญ่มาก เป็นปลาสด นี่จะเป็น หมูป่านะครับคุณผู้ชมมีหมูป่าด้วยฮะ
ปลาได้เนี่ยให้ด้วยนะปลา
ล็อกนี้ก็จะเป็นขายกับข้าวสำเร็จรูปนะครับจะเป็นข้าวแกงนะฮะ ร้านโจ๊กนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยว อ่าตรงนี้จะเป็นขนมนะครับ ขนมต่างๆ ตลาดเช้านะครับอำเภอสังขละบุรีอ่าตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายน่าจะเป็นขนม ขนมจีนของทาง ของชนพื้นเมืองที่เนี่ยครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมนี่จะเป็นตลาดเช้านะครับของทางตัวเมืองสังขละบุรีครับก็จะมีขายทุกวันเลยนะครับจะมีของสินค้าให้เลือกมากมายครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยว เราจะไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับจะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามชมกันครับตอนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ